ฉันน่ะได้งานใหม่แล้วเขาเรียกตัวไปทำแต่ฉันไม่ไป ให้เงินเดือนตั้งห้าหมื่น
วิ งานอะไรเงินเงินเดือนดีจังเลยอะ
ให้อาหารเสือ
จะให้ให้นอกกรง
ให้เข้าไปให้ในกรง ฉันก็เลยไม่เอาแล้วเสือมันก็ไม่ชอบฉันด้วย
อ่ะทำไมเสือไม่ชอบพี่อ่ะ
มันบอกกินไม่อิ่มกินไม่อิ่มกินไม่อิ่มอิ่มอิ่ม
พูดเป็นหัวเป็นก้อย
อ้าว แล้วแกล่ะแกเคยคิดจะหางานใหม่ไหมล่ะ
กูได้แล้ว
เฮ้ยนี่ผมว่าจะไปสมัครงานเหมือนกัน
ที่ไหนอะ
มาสมัครที่ทันเดอร์
เลย ไปทำอะไรอะ
เป็นผู้บริหาร เฮ้ยลูกค้าเข้า
ครับสวัสดีครับโอ้โห
เจมส์บอนด์
โอ้ดูภูมิฐานนะ
เอาต้นไม้มาส่งเหรอน้อง
ไม่ใช่ครับสวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ
เออสวัสดีโอ้
เฮ้ย
ไอ้นี่มองคนเป็นไว้เฮ้ย
ทำไมมันเรียก